ก็สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็พบกับผมนะครับ suyu ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมา ทำการเล่นเกม Very Little Nightmare นะครับ เป็นเกมภาคแรกของ Little Nightmare ภาคหนึ่งและภาคสองนั่นเองนะครับ ซึ่งภาคนี้นะครับเป็นภาค ที่ตัวเอกของเรานะครับ ไม่ใช่ Six นะครับ แต่เป็น คนที่ใส่เสื้อกันฝนสีเหลืองก่อน Six นั่นเอง ซึ่งพอเริ่มเกมมานะฮะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เป็นเกมแนวไขปริศนานะครับ ซึ่ง ก็ทำได้หลายอย่างเลย อ่า โอเค มาให้เราทำอะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ ดึง ดึงเชือกตัวนี้เหรอ มันขาวๆอยู่นะ อ๋อ โอเค แล้วไงต่อ นะครับ ก็จากจากที่ดูดู มาทั้งเกมตัวเกมทั้งสองภาคนะครับ ซึ่งผมรู้สึกหลงรักเกมนี้ตั้งแต่ได้ดูภาคแรก ซึ่งมัน สนุกมาก อ่าฮะ ซึ่ง ตรงนี้ดูเหมือนว่าไม้มันจะหัก นะครับ ดู คือเนี่ยเห็นไหม มันไม้มันจะหักหรือว่าเราคิดเอง ไม่หรอกมั้ง ตายแน่ นั่น นั่นไง นั่นไง เกาะ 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 ไม้ตรงนี้มันหัก เราไปทางนี้นะฮะ โอเค เสียงผมอาจจะฟังดูแปลกๆนะ เพราะ ยังไงไม่รู้อะ เสียงผมอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้มันเริ่มดึกละ แล้วก็ พูดอะไรไม่ค่อยชัดด้วยนะครับ แต่ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นหวัดด้วยนะครับ ซึ่ง นี่คืออะไร ตัวตลก อ๋อ ไอ้ ไอ้นี่มันเหมือนตัวละครในภาคแรกเลยอะ ที่มันเป็น ที่มันมาเปิดเตียงเด็กอะ จำได้ปะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดู โอเค จะได้ปะ ไอ้ตัวแบบนั้นแหละ ซึ่งตอนนี้เหลือปะ เหลือแต่พันเดียว วิ่งวิ่ง ถ้ากดย้ำๆสองทีจะเป็นการวิ่งนะครับ โอเค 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 ซึ่งเราจะมาเอา อ้าว เอา เดี๋ยว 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 มันบอกว่าให้แท็บ ทวิตรัน อ่ะ เอาอะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ คือให้เดินลงใช่ไหม ให้วิ่งลงใช่ป่ะ อ๋อ อ๋อ มึงลงมาดิ มึงลงมา เอ้ย เฮ้ย รอด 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 ตัวเอกนะครับ จะไม่ใช่ Six นะครับ แต่เป็นใครที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่ Six มันไม่ใช่ Six นะครับ ซึ่งเป็นเกมไขปริศนาก็ไปหาลองเล่นได้นะครับ ก็ จะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีนะครับเป็นเกมเสียเงินนะครับ ซึ่งผมก็ลงทุนเสียเงินซื้อเกมนี้มาเล่นเลยนะครับ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ คุ้มๆ คุ้มค่านะครับ พอดีว่าเงินไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะเก็บตังค์ซื้อคอมพิวเตอร์สักหนึ่งเครื่อง เพื่อมาเล่นเกม นะฮะ อ่ะ อ่ะเราจะเราจะลงยังไงอะเอ้ยมันมีเด็กด้วยอะเดี๋ยวก่อนนะ Tap on down กูจะไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วย อ๋อ ลงได้ ไต่ตะแกรงเหล็กลงไปนะครับ อ่า ก็เหมือน เหมือนภาคธรรมดานะฮะ ก็อันนี้ ผมคิดว่าน่าจะต้องเดินลง หรือเปล่า ตรงนี้เข้าได้อ้าวปิดได้ อ๋อ คือเราลงมาปิดตรงนี้ก่อน คือเดินไปสำรวจตรงนั้นหน่อยไหม อ่าเดินตรงนี้ก่อน เพื่อ เพื่อ อ๋อ เป็นทางหลอกครับ ตรงนั้นก็เป็นทางหลอกนะ อ๋อ คือเราต้องลงทางนี้ นี่นี่นี่ เอ้ย ยังไงวะ ลงไม่ได้ ตรงนี้ลงไม่ได้ เดินมา เดินมาตรงนี้ เข้าซอก อ๋อ ปีน โอเค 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 ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเรานะครับ แล้วอันนี้อะไร ไม้ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงวะ เดินลงมาก่อน มันมีทางลงไปต่อก็ลงไปนะฮะ เรายังไม่รู้จุดประสงค์ของเกมนี้ที่แน่ชัด แต่ว่ามันให้ทำอะไรนะครับ อ่ะ ก็ต้องทำ ตามน้ำไปก่อน ไต่ตะแกรงเหล็ก ตะแกรงเหล็ก ไม่ดิ ไม่ ตรงนี้ไม่ได้ดิ ไปทางอื่นก่อน อืม ตรงนี้ ไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวกันนะ ถ้าเกิดมาให้ลงมาอย่างนี้ อืม เดี๋ยวกันนะ ถ้าเกิดมัน มันให้ลงมาอย่างนี้ใช่ปะ มันให้ลงมาอย่างนี้ ขึ้นไป ขึ้นไปทำอะไรไม่ได้อะ ทำไงดี ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวกันนะ ผมขอหาวิธีแก้แป๊บหนึ่ง ให้ตายก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอะ มันมันเรื่องแสงอะ เฮ้ย เริ่มงงแล้ว นี่พูดจริงนะนี่ด่านแรกนะ นี่นี่นี่สาบานได้ว่าด่านแรกนะ เดี๋ยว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 นี่สาบานได้ว่าด่านแรกนะ เอาจริงดิ อย่างนี้เหรอ ต้องเดินไปอย่างนี้เหรอ อ๋อ แล้วก็ ปล่อยไม้ เข้าใจละ แล้วก็ลงไปเหมือนเดิม โอ้งงตั้งนาน ไม่น่างง เอาลงเอาลงทางนี้ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงนี้ลงทางนี้ โอเค โอเค อาจจะน่าเบื่อไปสักนิดนะครับ อาจจะน่าเบื่อไปสักนิด แต่ว่าก็ นะครับ อย่างน้อยก็เข้ามาดูสักสิบห้าวิก็ยังดีนะฮะ เพราะว่าจะได้มีกำลังใจในการเล่น เกมสักหน่อยนะฮะ อ๋อ อ๋อ มาแล้ว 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 แล้วก็ขึ้นตรงนี้นะครับ อ่า จะกระโดดเล่นทำไม อ่า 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 ค่อยๆเดิน ค่อยๆไต่ แล้วก็มุดท่อนะครับ อ่า แล้วก็ผ่าน ช่วงแรกมาได้อะ อะไร ก็เอาเป็นว่าเราพักกันไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เราพักกันไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็ เรามาเจอกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันต่อๆไป ด้วยนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้suyu Kung คนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ